อ่ะพลระวังนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยจับจับผมให้พลอ่าโอเคได้ โอ้ยไม่ใช่
โอ้โห ผิดรูผิดรู
โอ้ไม่น่าทักอะเราอะปล่อยเขาทำไปสิ
แม่โอ้โห เออบูวามอะเราอะ
เข้าผิดรูงานเข้าเลยนะ โอเค อ่ะ抱一起，抱一起啊，抱抱，对对对对对，抱在腰上，OK，准备好，三二一，开始。โอเค โอเคเอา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 เฮ้ย เริ่มคันละ เริ่มเริ่มเริ่ม เฮ้ย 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 เฮ้ยเอาได้แล้ว ได้แล้ว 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 เฮ้ย อีกนิดนึง อีกนิดนึง เฮ้ย โอ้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 ว้าว
ทำถือ
ว้าวทำไมอ่ะ โอ้
เรียบร้อย
โอเค
Winner, you are winner.
No no you not winner.
No winner.
No no You lose. Loser.